ขออนุญาตนะครับ น้องงูเนี่ย ผมไม่ผมผมไม่กล้าพาดบ่าอย่างนี้หรอกผมเนี่ย กลัวมากเลยเนี่ย น้องหัวมันเล็กนิดเดียวเนาะ อุ้ย ชิงช้าม้าหมุนของเอเชียเทคท่านผู้ชม ชิงช้าสวรรค์เอเชียเทคตรงนี้สวยงามมากๆนี่เรือดินเนอร์เจ้าบางกอก บางกอกเจ้าพระยาครุฑ เอเชียเทคกับชิงช้าสวรรค์ตรงนี้เขยภูไทบอกได้เลยว่า ได้บรรยากาศดีมาก นี่แหละ เที่ยวเรือดินเนอร์ประเทศไทยต่างชาติ คนมีตังเข้ามาเที่ยวกัน สูงสวยงามมากสูงมากๆเลยท่านผู้ชมนี่ โอ้ไม่รู้อะไรเนี่ย นี่แหละไดโนเสาร์อยู่ในวงกลมนี่แหละท่านผู้ชม มาเจอไดโนเสาร์แล้วท่านท่านผู้ชมนี่ ไดโนนี้ก็จะเห็นโครงกระดูกไดโนเสาร์ท่านผู้ชมนี่ มาเจอไดโนเสาร์ตัวเล็กท่านผู้ชมไดโนเสาร์ตัวเล็ก ๆ เลยเนี่ยเห็นไหม คนกำลังโอ้โหบินแล้ว นก นกเข้าใหญ่ อุ้ย มีหนูหนูมาเล่นด้วยนี่ กิ้งก่ายักษ์อะโดโครา กิ้งก่ายักษ์ สบายดีครับ สบายดีครับ เขยภูไทมาแล้ว เขยภูไทมาแล้ว มื้อนี้เขยภูไทพามาเที่ยวเอเชียเทคท่านผู้ชม แต่เขยภูไทอยู่ทางท่าน้ำเอเชียเทค เป็นหม่องชมวิวเห็นไหมตึกสูงๆสวยๆงามๆเลย มุ่งหน้าขึ้นไปทางไอคอนสยามเด้อท่านผู้ชมเด้อทางนั้น ก็จะเห็นสวยงามมากๆเลยนี่เห็นไหมครับ โอ้ ตึกสูงประเทศไทย ข้าจะพาชมเรือดินเนอร์ เจ้าบางกอกท่านผู้ชม เจ้าบางกอกของ ท่าเรือที่สองของเอเชียเทคขอบสีชมพูสวยงามมากๆเลยท่านผู้ชม เขยภูไทฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ติชมได้เด้อท่านผู้ชมไม่ต้องเว่ารายใหญ่ห่างไปรับชมกันเลยท่านผู้ชม ชิงช้าม้าหมุนของเอเชียเทคท่านผู้ชมกำลังหมุนเลยเนี่ย ชาวฝรั่งขึ้นนั่งขี่เลย โอ้สาวฝรั่งสวยงามมากเลยสองคนเอง สามคน น่าจะเป็นสามพี่น้องเนาะ เนี่ย คนโตนั่งก่อนคนที่สองนั่งที่สอง คนลูกหลานั่งสุดท้ายเนี่ยท่านผู้ชม โอ้ ชิงช้าสวรรค์เอเชียเทคตรงนี้สวยงามมากๆ สวยงามจริง ๆ เลยท่านผู้ชมนี่สวยงามมากๆ โอ้โห สุดยอดมาก ไวออกคิดท่านผู้ชม นักท่องเที่ยวขึ้นเรือเต็มเรือ นักท่องเที่ยวขึ้นเต็มเรือเต็มลำแล้ว ก็มุ่งหน้าขึ้นไปเที่ยวไอคอนสยาม ขึ้นไปเที่ยววัดอรุณ เที่ยวสะพานพระรามแปดแล้วก็กลับลงมาเอเชียเทคท่าเรือที่สอง โอ้โห สุดยอดมาก วิวประเทศไทย เมืองไทย ไทยแลนด์ ไทยแลนด์ ตึกสูงสวยงามมากเลย ร้านเหล้าตรงนี้สวยงามมากเลยท่านผู้ชมเขาทำตกแต่งได้สวยงามมากจริงๆเนี่ย ผู้สาวอินเดียเดินไปแล้วท่านผู้ชมนี่ โอ้ สุดยอดมาก ตอนนี้เรือดินเนอร์เจ้าบางกอกบางกอกเจ้าพระยาครุฑ มาเทียบท่าที่สองเอเชียทิกแล้วท่านผู้ชมนี่ นักท่องเที่ยวกำลังเริ่มเดินลงไป เดินขึ้นไปเรือดินเนอร์เนาะ เดี๋ยวเขาจะพาเขาไปเบิ่งใกล้ๆสวยงามมากๆเลยโอ้โห นี่ไงท่านผู้ชม แถวนักท่องเที่ยวกำลังทยอยเดินไป เอเชียทิกกับชิงช้าสวรรค์ตรงนี้เขยไทยบอกได้เลยว่าได้บรรยากาศดีมากวิวสวยมากเลยนี่ สุดยอดมากจริงๆเนี่ยมาดูมาดูคนอินเดียกำลังถ่ายรูปกันใหญ่เลยนะ ตรงนี้แหละท่านผู้ชมนี่ท่าเรือที่สองของเอเชียทิก กำลังเริ่มทยอยเดินลงไปแล้วนี่ โอ้ เจ้าบางกอกท่านผู้ชมนี่เดินลงไปแล้วนี่ นักท่องเที่ยวสี่ร้อยห้าสิบคนเด้อท่านผู้ชมเดิน โอ้โห บางกอกเจ้าพระยา นี่ไง คนอินเดียมาเที่ยวเรือ เจ้าบางกอกพญาบางกอกเจ้าพระยาท่านผู้ชมนี่ โอ้ เดินลงกันเยอะมากเลยท่านผู้ชม เยอะมากๆ นี่แหละ เที่ยวเรือดินเนอร์ประเทศไทยต่างชาติ คนมีตังเข้ามาเที่ยวกัน มาเที่ยวเจ้าบางกอกพญา โอ้โห เรือสวยงามมากเลยท่านผู้ชมนี่ โอ้ นี่จะเป็นรอบสุดท้ายของท่าเรือที่สองของเอเชียทิกท่านผู้ชม นักท่องเที่ยวเริ่มทยอยเดินลงไปแล้วนะ ก็จะนักท่องเที่ยวก็จะเป็นรอบสุดท้ายหางแถวเหมือนกันเนี่ย แต่ก็รอคิวเดินลงเรือดินเนอร์ เยอะมาก โอ้ สวยงามจริงๆเลย สุดยอดเรือดินเนอร์ประเทศไทย เรือสำราญเด้อท่านผู้ชมเด้อ ตอนนี้คือไทยจะเดินไปดูไดโนเสาร์ หลังจากชมเรือดินเนอร์แล้วก็พาไปดูไดโนเสาร์ต่อเลยท่านผู้ชมนี่ โอ้ สูงสวยงามมากสูงมากๆเลยท่านผู้ชมนี่ โอ้ไม่รู้อะไรเนี่ย นี่แหละไดโนเสาร์อยู่ในวงกลมนี่แหละท่านผู้ชมคือไทยเขาเรียกวงกลมด้วยท่านผู้ชมเด้อ วงกลมนี่ก็จะสวยงามมากๆเลยคือไทยจะพาเข้าไปดู มาเจอไดโนเสาร์แล้วท่านท่านผู้ชมนี่ ไดโนเสาร์ตัวนี้ก็จะอยู่ตรงนี้อยู่ในป่าไม้เนี่ยอยู่ในข้างๆวงกลมนี่ท่านผู้ชม ไดโนเสาร์นี่ก็ น่าจะเป็นตัวเมียนะเนี่ยท่านผู้ชมไดโนเสาร์เนี่ย แอบอยู่ข้างป่าไม้ข้างวงกลมเนี่ย ถ้าเราเดินมาตรงนี้ก็จะเห็นโครงกระดูกไดโนเสาร์ท่านผู้ชมเนี่ย สาวๆกำลังดูกันอยู่ โครงกระดูกไดโนเสาร์ ก็จะใหญ่มาก ใหญ่มากๆเลย มาเจอไดโนเสาร์ตัวเล็กท่านผู้ชมไดโนเสาร์ตัวเล็กๆเลยเนี่ยเห็นไหม โอ้โห มันกำลังมองหาอาหารกินมองอะไรเนี่ยหรือว่ามองพระจันทร์มองเดือนมองดาวหรือเปล่า
Three hundred baht, you can take a picture.
ถ่ายรูปกับนกเข้าใหญ่
Baht, you can take a picture with our animal and I give you free one Polaroid picture.
นกเข้าใหญ่ ในห้าร้อย บาทท่านผู้ชม โอ้
แวะมาถ่ายรูปกับน้องกันได้นะคะลูกค้าที่สนใจอยากถ่ายรูปกับเด็กๆนะคะสามารถแวะมาถ่ายรูปกันได้เลยนะคะ
คนกำลัง โอ้โหบินแล้ว นกเข้าใหญ่มากๆเลย
ลูกค้าห้าร้อยบาทถ่ายได้ทางร้านเลยค่ะแล้วก็ได้โพลารอยด์ฟรีหนึ่งใบนะคะกลับบ้านเป็นที่ระลึกเลยนะคะ
โอ้โห เขากำลังจะให้ถ่ายรูปกัน
ลูกค้าที่สนใจนะคะ
ห้าร้อยบาท
อยากถ่ายรูปกับเด็กๆนะคะสามารถแวะเข้ามาถ่ายรูปกับเด็กๆกันได้เลยนะคะ
สาวๆญี่ปุ่น
ห้าร้อยบาทสามารถถ่ายได้ทางร้านเลยค่ะแล้วก็ได้โพลารอยด์ฟรีหนึ่งใบกลับบ้านเป็นที่ระลึกเลยนะคะ
แล้วก็จะมีเหยี่ยวแล้วด้วย
แวะมาถ่ายรูปกับน้องกันได้เลยนะคะ ลูกค้าที่สนใจอยากถ่ายรูปกับเด็กๆนะคะ
คนมาชมกัน
ลูกค้าห้าร้อยบาทนะจ๊ะสามารถถ่ายรูปกับน้องกันได้เลยนะคะ แวะเข้ามาถ่ายรูปกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ
หันหน้ามาแล้วหันหน้ามาแล้วโอ้โห
ลูกค้าที่สนใจอยากถ่ายรูปกับเด็กๆนะคะห้าร้อยบาทถ่ายได้ทางร้านเลยค่ะ
นกเข้าใหญ่
แล้วก็ได้โพลารอยด์ฟรีหนึ่งใบนะคะ
นกเข้าใหญ่เด้อท่านผู้ชม
เอ่อ don't touch box แวะเข้ามาถ่ายรูปกับเด็กๆกันได้เลยห้าร้อยบาทถ่ายได้ทางร้านเลยนะคะ
เด้อ โอ้โห ตัวใหญ่มากๆเลย
ลูกค้า ลูกค้าที่สนใจอยากถ่าย ห้าร้อยบาทนะคะสามารถถ่ายรูปกับเด็กๆได้ทุกตัวเลย
อันนี้ก็ จักสื่อจังได้คือไทยกับฮู้เนาะ
แวะเข้ามาถ่ายรูปกับเด็กๆกันก่อนได้เลย
ก็จะเหมือนไดโนเสาร์เลยเนี่ย
ลูกค้าที่สนใจนะคะอยากถ่ายรูปกับน้องๆนะคะสามารถแวะเข้ามาถ่ายรูปกับเด็กๆกันก่อนได้เลยนะคะ
โอ้สุดยอดมากเลยนะ
ลูกค้า
ตระกูลไดโนเสาร์เนาะ
ห้าร้อยบาทถ่ายได้ทุกตัวเลยค่ะ
จะมีไข่ด้วย
แล้วก็ได้โพลารอยด์ฟรีหนึ่งใบนะคะ
เนี่ย มีไข่มันด้วย
แวะเข้ามาถ่ายรูปกับเด็กๆกันก่อนได้นะคะ
เฮ้ย มีหนูหนูมาเล่นด้วยนี่
ลูกค้าที่สนใจอยากถ่ายรูปนะคะห้าร้อยบาท
รู้แล้วด้วยเหยี่ยวเนาะลีเหยี่ยวหรือแล้วเนี่ยนกเข้าใหญ่
แวะมาถ่ายรูปกันก่อนได้นะ
อู้อู้อู้ อู้
ลูกค้าที่สนใจอยากถ่ายรูปนะคะ
ตัวใหญ่มาก
ระวังจะบินไปจิกครูนะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
แวะเข้ามาถ่ายรูปกับน้องๆกันได้เลย ห้าร้อยบาทถ่ายได้ทุกตัวในร้าน ไปนะคะ
กิ้งก่ายักษ์
ลูกค้าที่สนใจอยากถ่ายรูปกับน้องๆนะคะสามารถแวะมาถ่ายรูปกันได้เลยนะคะ
อะโดโคดา กิ้งก่ายักษ์
ราคาห้าร้อยบาทนะคะ สามารถถ่ายรูปกับเด็กๆได้เลยนะ
น่ารักมาก
แวะเข้ามาถ่ายรูปกับน้องๆกันได้เลยนะคะ ลูกค้า
ขออนุญาตนะครับ น้องงูเนี่ย
แวะมาถ่ายรูปกันก่อน
ผมไม่ผมผมไม่กล้าพาดบ่าอย่างนี้หรอกผมเนี่ยกลัวมากเลยเนี่ย น้องงูน่ารักมาก
นะคะลูกค้าที่สนใจอยาก
ก็มีตัวขาวด้วย
เนี่ยค่ะก็หลับอยู่วันนี้นะคะหลับ
อุ้ยแต่ตัวเบอเริ่มเลยตัวใหญ่มากแต่หัวหัวมันเล็กนิดเดียวเนาะ ใช่ไหมหัวมันเล็กมากเลย จุกุกจุกุก อุ้ย อันนี้จะเป็นน้องกระต่ายว่าไงครับ ว่าไงทำอะไรเนี่ยโอ้โหหันหน้ามาดิ
ท่านอย่าหน้าไปใกล้ลูก
หันหน้ามาเร็ว
เนี่ยเนี่ยเขาอยาก
หันหน้ามาเออนี่ไงน้องกระต่ายน่ารัก น่ารักมาก ก็มีอะไรอยู่ข้างในเนี่ยโอ้โห น่ารักเหมือนกันเนี่ย น่ารักจริงๆ น่ารักมาก